Good afternoon, students. Today we learn adjective. This means คำคุณศัพท์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะสอนในเรื่องของคำคุณศัพท์คำคุณศัพท์คืออะไรคำคุณศัพท์ก็คือคำที่เราบอกรูปร่าง บอกลักษณะ บอกสี บอกกลิ่นนะคะ บอกขนาดนะคะ นั่นคือเป็นความหมายของคำคุณศัพท์ เราจะใช้ในกรณีไหน เดี๋ยวคุณครูจะบอกอีกทีนึงนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราอ่านคำศัพท์กันก่อนนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูนะคะคำที่หนึ่ง this this แปลว่านี้คำที่สอง that that แปลว่านั้นคำที่สามนะคะ these these แปลว่าเหล่านี้คำที่สี่ those those เหล่านั้น ทีนี้เรามาดูนะ ตัวแรกเนี่ยสองตัวแรกนะคะเขาจะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ ใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ เอกพจน์คืออะไรคุณครูสอนไปแล้ว เอกพจน์มีความหมายว่าหนึ่งนะคะ มีแค่หนึ่งเท่านั้น ถ้าเป็น these เหล่านี้ เหล่านี้คือใช้กับพหูพจน์พหูพจน์ก็คือมีตั้งแต่สองขึ้นไปนะคะ มีตั้งแต่สองขึ้นไปนะคะ เราจะใช้กลุ่มนี้นะคะ อันนี้ก็คือแยกให้ก่อนนะคะ ต่อไปคำที่ 5 good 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 แปลว่า ดี ต่อไป bad bad ไม่ดี ต่อไปนะคะ big big แปลว่า ใหญ่ small small แปลว่าเล็ก new new แปลว่า ใหม่ ไม่ใช่ข่าวนะคะ ถ้าข่าวก็จะเป็น news นะคะ เขาจะเติม s นะคะ news ตัวนี้ก็คือข่าวนะคะ ซึ่งมันเป็นคำนามนะคะ มันไม่ใช่คำคุณศัพท์ อันนี้ก็คือตัวย่อของมันนะคะคำนามตัวย่อของ adjective ก็คือ adj นะคะ นี่คือตัวย่อนะคะ ตัวย่อของมันคำต่อไปนะคะคำว่า old old แปลว่า แก่ fat fat แปลว่าอ้วน thin thin แปลว่าผอม far far แปลว่า ไกล near near แปลว่า ใกล้ hot hot แปลว่าร้อน cold cold แปลว่า เย็น wet wet แปลว่าเปียก dry dry แปลว่าแห้ง ไปนะคะ long long แปลว่ายาว short short แปลว่า สั้น มีสองความหมายนะคะคำว่าสั้นคำว่า short นะคะ ก็คือมีคำที่ 20 แล้วก็คำที่ 32 นี้นะคะ short อีกคำหนึ่งจะแปลว่าเตี้ยนะคะ บอกส่วนสูงนะคะต่อไป strong strong แข็งแรง weak weak อ่อนแอ happy happy มีความสุข sad sad แปลว่าเศร้า high high แปลว่าสูง low low แปลว่าต่ำ clean clean แปลว่าสะอาด dirty dirty แปลว่าสกปรก beautiful beautiful แปลว่าสวย ugly ugly แปลว่าน่าเกลียด tall tall แปลว่าสูงแล้วก็ short นะคะ ออกเสียงเหมือนกัน เขียนเหมือนกัน แปลว่าเตี้ยนะคะ kind kind ออกเสียงเจอเดอนะคะ kind แปลว่าใจดี ต่อไป cruel cruel แปลว่าโหดร้าย ต่อไปนะคะ lazy lazy แปลว่าขี้เกียจ ตัวสุดท้ายนะคะ diligent diligent แปลว่าขยัน อันนี้ก็คือเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำคุณศัพท์ของพวกเรานะคะของระดับป .3 นะคะ ในระดับที่สูงขึ้นไปหนูอาจจะได้คำศัพท์ที่มันเยอะกว่านี้และยากกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นคำคุณศัพท์ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการวิธีการใช้ของมันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ